โอ้โลแท้ๆนี่เนี่ย
รอบแรก
รอบแรกนะครับผม รอบแรกโอ้โอ้
แปด
8 8แล้ว8แล้ว9
หมดหรือยัง
โอ้10โอ้ย ปุ่นนะปุ่นนะปุ่นนะ เป็นอันนี้นี่มัน พิเศษ ไม้ชิงชันเขาเห็นไหมหลังของเรื่องเนี่ย
ตอกหลานเทิบนี่ตอกตัว
เอา สวัสดีครับ มิตรรักนักล่าและ FC เกษตรมิสเตอร์ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับก็จะมา ยิงหนูนะครับพี่ๆเขาพาเข้าหมายนะครับผมยิงหนูนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมนี่ พี่วุฒินะครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้พี่เก๋นะครับผม
สวัสดีครับผม
นี่พี่เสิร์ชนะครับผม
ครับ
นะครับพี่เสิร์ชใช้ตอกอะไรกันเนาะตอกอะไรกันบ้างเนี่ย มีแต่เกษตรฮันเตอร์แท้เอาเก๋ใช้ตอกอะไรครับ
ติวเกษตรฮันเตอร์ครับ
ครับผม
อันนี้เม็ดแตงเนาะ
เม็ดข้าวสาร
เอ้ยเม็ดข้าวสาร
ครับผม
เกษตรฮันเตอร์เนี่ย
ใต้ติว
พิเศษใต้ติวนะครับ
ใต้ติว
นี่เรามาดูกันนะครับว่าจะหมันไหมลักษณะไม้นะครับดู นะป่าสับปะรด
ป่าสับปะรดนะคะ
เห็นชัดป่ะ
ชัดอยู่
ป่าสับปะรดนะครับผม
แล้วก็
ไส้หวานไส้หวาน
มีตัวนี้ด้วยวันนี้
มันจะมีตัว test
ทดสอบทดสอบนะครับเป็นยังไง
จะเอามา test ให้ดูคืนนี้เนาะ
ทดสอบเสียงหน่อยทดสอบเสียงหน่อย
ครับ
ลองฟังเสียงเนาะ
ลองฟังเสียงครับผมลองฟังเสียง <laughs> เดี๋ยวรู้เดี๋ยว
แค่นี้ก่อน
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ครับผมโอเคครับผม ไปกันเลย
โอเค
โอเค ครับท่านผู้ชมหนึ่งแต้ม โอ้ อยู่นิ่งๆน้ำตอกที่คาด อยู่นิ่งๆครับท่านผู้ชม เข้ามาข้างหลังนะครับ ตกใจคนละทางนะครับผม เนี่ยทีนี้ก็เลยหันหลังกลับมาสั่นนะครับปรากฏว่าเข้าไกลนะครับผมเข้าแบบระแวงเลยทีนี้ ส่องไกลดีครับประมาณ2 เมตรครับผม โล่งๆนะครับผม โอ้โอเคครับผมผลงานตอกติวนะครับผม ผา V2 เหมือนเดิมนะครับผม V2 เหมือนเดิม วันนี้เอากระบอกธรรมดามานะครับผมไม่ได้เอา limited มานะครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยแต้มแรก สองนะครับ มันล่มแล้วครับ ล่อนานมาก ล่อนานมากนะครับ โอ้ยไงเลย มันเป็นโล่ เหมือนเดิมนะครับผม อ๋อตกไงเลย โอ้โล่แท้ๆนี่เนี่ย สุดยอด ตอกติวนะผม มันเริ่มแล้วผม ตัวเมีย เอ้ยตัวผู้นี่ว่าผู้ใหญ่ครับผม มาแบบเบาๆนะครับ มันจะเป็น ไม้แบบว่า ป่าหญ้าคาห่างๆนะครับไม่รกนะ มาเสียงเบานะแคะแคะแคะเดียวนะครับ ตอนแรกมันเข้ามาทางนู้นนะฮะ เป๊บเป๊บเป๊บสั่นรอสักพักหนึ่ง ตืดๆออกมานะครับหวังว่ากล้องคงจะจับเห็นนะ <sighs> ตื่นเต้นอีหลีผมตัวใหญ่เขานะผมตื่นเต้นหลด โอ้สุดยอด โอ้เป็นโล ครับผมเอาต้องว่ากัน หาแต้มต่อไปกันสองแต้มเหรอ เก็บเสียงเก็บเสียง เก็บเสียงก่อนนะ เก็บเสียงก่อน โอ้ หนูต้องเหงื่อไหลครับ หนูตัวต้องเหงื่อไหลครับ นะครับผม แต้ม3ครับ สีใหญ่กับบ่ใหญ่สีน้อยกับบ่น้อย ตอกติวคือเก่าละพี่น้องแต้ม3โอ้ย ไม่ตายป่ะ โอเคครับผม เอ้ย โอเคครับผมแต้ม3
รอบแรก
รอบแรกนะครับผม
รอบแรก
รอบแรกโอ้โอ้
รอบแรก
โอ้
รอบแรก
ตอนนั้นมันหนูน้อย พี่วุฒินะครับ2 3 4นะครับผมพี่วุฒินะ ของผมได้3 <laughs> โอ้ของพี่วุฒิได้4เลยนะครับผมไซส์ใหญ่อยู่เนาะ หนูปลามากนัดนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เนาะตัวนี้
คักจัง คักจังคักจัง วะ
เดี๋ยวเจอของเก๋ก่อนประมาณ20ละตอนนี้
เบอร์
แท้
แฮตตี้ โธ่ อ่ะ โอเคครับผมของพี่วุฒิผ่านไปครับผมมาแล้วครับผม
เดี๋ยวรอเก๋กัน
โอ้โห
นี่ไงเนี่ยครับผลงาน2คนนะครับอันนี้ของผม3ตัวนะครับ
อันนี้ของใครบ้างครับเนี่ย
นี่ของพี่วุฒิครับผม4ตัวนะครับผม
อืม
พันเก๋พันเก๋ว่าไงครับพันเก๋
มันเก๋ก็พอมีตัวอยู่นะ
ไหนฮะเราเลี้ยงครับเลี้ยง
เรามีตัวอยู่
เลี้ยงครับเลี้ยง
ตัวเดียว
ประมาณ20อ่ะ
โอ
โอ้ย้กระเป๋าทำไมดูหนักจังแท้
เป่าบักไงครับ
โอ้
เป่าบักไงโอ้
นี่
ตัวเดียว
เป่ามีแต่เลือด
ประมาณ 20
นี่ของ พานเก๋นะ
พันเก๋นะ
โอเคได้หน่อยดิ
ก็พอมีตัวอยู่
พอมีตัว
ก็ใช้วิชาค่อนข้างสูง
ใช้วิชาค่อนข้างสูง
เดี๋ยว
กระเป๋า
นี่ฮะ
ตูมกว่าเพื่อนเลย
ตัวใหญ่ อ้าวขวดน้ำ
เอาขวดน้ำ
อ่า โอเค
เดี๋ยว
อันนี้ของพี่เสิร์ชแล้วครับ
ใกล้ออกเลย ได้กี่ตัว
ของพี่เสิร์ชก่อนเอาของพี่เสิร์ชก่อนเอา
ของพี่เสิร์ชได้ตัวไหนครับ
ตัวนั้นเนี่ย
พี่เสิร์ช1แต้มเหรอ น้องพี่เสิร์ช 1แต้มนะครับผม
แต้ม
ใหญ่อยู่นะเนี่ยเริ่มเลยครับผม โน่มันโคตรซื่นบ่ยืด
ส่งไส้ตัวเกาไอ้ฮะก่อนนะตัวเกา
เนี่ยครับของพันเก๋
เอานับด้วยครับเท่าไหร่แล้ว
ไอ้ มาห้าไอ้ไอ้ประทันหญิง
1 เดี๋ยวได้หยับก่อน
บักเยจัง พอบีน้องเนาะ
1นะ2เบิดยังเบิดยัง3ครับผม
ยังไม่หมด
ไม่หมด
ยังไม่หมดอีกครับโอ้โห4
โอเค
ห้า
โอ้
นับคือกัน
โอ
หก
้
มันก็นั่นเบิดเถอะละ
เจ็ด
เจ็ด
โอ้ย
มันจะ
แป
แปด
ด
แปดโอ้ย
แปดแล้วแปดแล้วเก้า
เก้า
โอ้ย
หมดหรือยัง
โอ้ โอ้โอ้10
10 ตัว
โอ้ย
11
11เอานับให้คือเขา
11
อ้าวหมดแล้ว
11แต้มนะครับผมโอ้คือฮอตคือฮอตแท้คือฮอตแท้คือฮอตแท้พันเกเนี่ย
เออ ฮอตมากนี่ต้องให้เครดิตนี่ครับ
พันเกเนี่ยพันเกเนี่ย
ต้องให้เครดิตตอกเกษตรฮันเตอร์นะฮะ
โอเคเดี๋ยวรอบแรกผ่านไปนะครับ
11 แต้ม
ประมาณ2 ชั่วโมงเนาะ
ครับ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวไปต่อไม้ต่อไปกัน ครับผม โอ้ย
โอ้โหรอบแรกนะคะ อันนี้ครึ่งแรกนะ ครึ่งแรก
นี่แค่เริ่มต้นนะ
ทดสอบ เกเข้าไปทางไหนคุณตี เข้าไหนคุณตี เข้าไปไหนคุณตี โอ้ยางเข้าไปทางไหนคุณตีครับ มันกว้าง กว้างเติบบ่ ของแท้ โอ้ย ใส่ได้ตัวนี้ โอ้เดินมาสั่นไม่ถึงนาที บ่ถึงนาทีวะเนี่ย ถึงทีวะนี่เดี๋ยวเด้อ ตัวงามอยู่ด้วยนี่ มาเบาจัง ข้างล่างมันโล่งเนาะ ข้างล่างมันโล่ง ข้างล่างมันโล่งดีจัง ใส่ได้อยู่เนี่ย นั่นเนี่ย
สวยงาม
ตอกติ๋ว
โอเค
ยันได้อีกดินี่
ใส่ต๊อกนี่ก่อนมั้ยเนี่ย
ยันได้อีกดินี่
ครับ เดี๋ยว
เฮ้ยแตนแตนแตน เห็นมั้ยเนี่ย
แตน
แตนบ่ หังอยู่เดี๋ยววะ จะพลิกแตน แตน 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 ป่ารกมากครับผม โอ้ย โอ้ย ไป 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 ป่าหกหลาย มันต้องยิงไกล ตัวที่เท่าไหร่ไม่เคยจำ ตัวที่ 5 มั้ง โอ้ มินมิน ป่าค่อนข้างรกนะครับ ค่อนข้างรกแล้วพื้นที่สั่นมันอยู่สูงไง นะครับผม ก็เลยต้องยิงไกลหน่อยนึง ฝึกฝีมือนะครับผม ถ้าปืนไม่แม่นจริงนี่ก็ยิงไม่ได้ โอ้ คัก นี่ครับ ตัวใช้ได้นะครับผม หม่นป่าสับปะรดมา อุ้ย อย่างแฮงเลยก็ว่ามันตัวใหญ่ ตัวระดับ 7-8 ขีดนะครับผม ที่ได้ครับ 4-5 ขีดนะครับผม ก็โอเคอยู่ครับผม โอเคนะครับผม กล้องอินฟราเรดอาจจะจับไม่ได้นะ มันไกลเกินไป อ่ะ โอเค แต้มต่อไป ครับผม รอบสองก็นะฮะ ได้สองตัวครับ เกษตรฮันเตอร์ได้เพิ่มสองตัว ฝีมือตอกติวนะครับผม สองตัวนะครับผม คลิปสวยคลิปหนึ่ง ไม่สวยอีกคลิปหนึ่งนะครับ เอา ผ่าน
<laughs>
ซึดไปเลย
เซตเดียวกับหมา เห็นอยู่ข้างล่างวะ
อะไร
ผันเก๋นะครับผมผันเก๋นี่กี่ตัวครับได้เพิ่มกี่ตัวครับรอบสองเนี่ย
รอบสองเดี๋ยวหาก่อนครับหาไม่เจอ
โอ้โห ตัวน้อยแบบนั้นดิ โอ้ใหญ่อยู่
โอ้ได้สองตัว
ได้เพิ่ม2ตัวนะครับผม
รอบสองครับ ยอด
ตาวุฒิว่าไงครับ
ส่วนพี่ไม่ได้สักตัวเลย
อ๋อยังไม่หมานนะครับรอบสองนะ รอบสองไอ้ ไม้นี้เขายิงสมงเดียวมั้งเนาะ
อืม
น่าจะสมงเดียวไม้เนี่ย ก็ ผมก็ได้เพิ่ม2พันเก๋ได้2พันเสิร์ชเดี๋ยวดูพันเสิร์ชนู่นไกลๆนู่น นะครับผมเดี๋ยวดูพันเสิร์ช ครับพันเสิร์ชมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ ได้เพิ่มกี่ตัวเนาะตัวใหญ่วะเนาะ พันเสิร์ชเนี่ย
โอ้
โอ้โหใส่ถุงพลาสติกอย่างดีนะครับผมดูครับ
นี่เพื่อน
ไปโอ้โห นะครับ รอบสองนะครับสั่นชั่วโมงกว่าๆนะครับดึกแล้วครับได้เพิ่มมา5ตัวนะครับผม พันเสิร์ชตัวหนึ่งเนาะ นะครับผมไป โอเคครับเดี๋ยวก็กลับกันแล้วเดี๋ยวสรุปแต้มกัน
โตนะ พี่
สรุปแต้มนะครับคืนนี้นะครับผม โอ้โห
นับดูนับก่อน
หนูใหญ่ครับหนูใหญ่ นี่ฮะพูดนับไหมครับนับไหม ผานเก๋พาเข้าหมายสุดยอดเลยครับผานเก๋เนี่ย นะครับผมตอกเกษตรฮันเตอร์นะครับผมนี่ครับนี่ครับคนเข้าหมายนะครับผมนี่ผานเก๋นะครับผม
นี่ครับ นี่ครับยอด
ใช้ก็หลายตัวนะครับเป็นใต้ติวเม็ดข้าวสารตอกติวบ้างนะครับผม
อยู่ทีมงานหน่อยครับทีมงานหน่อยครับ
จักแต้มครับลูกพี่ ทีมงานนะครับผมนี
25 ตัว
่พันวุฒินะครับ25ตัวแล้วครับ
25 วันนี้
นี่ครับ แก้ว
อืม
25ตัวครับโอ้โหไซส์แมวอยู่ก็เยอะพอสมควรอยู่นะ ไม่ได้เรียงขนาดนะครับเนี่ย ตัวนั้นก็เอาไว้นี่ตัวกลางๆตัวอะไรก็เรียงผสมไปนะครับผม สุดยอดครับผมประทับใจมากทริปพิษโลกนะครับผมพิษณุโลก นะฮะ <coughs> มาหายิงอยู่แถวชาติการนี่แหละ ไปไหนไม่ได้แล้ว หนูพื้นที่ไม่ค่อยมีครับต้องหาออกยิงข้างนอกครับ เกษตรฮันเตอร์ก็มาแต่เมืองเลย ชาติการเลย <laughs> เส้นรอยต่อนะครับชาติการนะครับผม โอเคครับผมแต่ ไม่น่าจะบอกได้ครับที่ไหนนะครับผม เอาเป็นว่าโอเคแล้วกันหมานครับคืนนี้ อยากไหมครับ
ครับสุดยอดครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ
สุดยอดครับพันเก๋ พบกันใหม่นะครับผมพันเก๋นะครับผมและทีมงานก็ขอลาไปก่อนนะครับผม
ครับพบกันใหม่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่
นะครับผมสวัสดีครับ ปุ่นนะปุ่นนะปุ่นนะ